วันนี้หน้าสดนะคะเอ่อก่อนนอนก็ไก่จะมา นี่เลยค่ะ Proyou มาส์กคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องของชุ่มเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของกระชับพวกรูขุมขนนะคะทำให้หน้าเราเรียบเนียนเด้งขึ้น การพอกตัวมาส์กคอลลาเจนเนี่ยค่ะหนึ่งครั้งเทียบเท่ากับการทาครีมสิบครั้งเลยค่ะนะ ชิป อืม ทาง่ายค่ะ โอ้โห ตอนนี้แบบเนื้อครีมเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไก่เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ตัวไหนที่ไก่ใช้เองไก่มักจะแบบว่ากล้าในการเรื่องของการนำเสนออะค่ะ เพราะว่าก็เราใช้จริงเนาะ แล้วก็อยากแนะนำต่อบอกต่อ วันนี้ลูกไม่กลัวนะคะ เพราะว่าลูกหลับแล้ว ปกติเวลาพอกหน้าลูกเห็นหน้าทีไรลูกจะกลัว เย็นมากค่ะ เพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้ เว้นรอบดวงตาไว้นะคะ ก็พอกก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็ล้างออกด้วยได้ค่ะ สำหรับคนที่หน้าแห้งนะคะ ดีมากเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่หน้ามันก็พอก จะหมดแล้วอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ พอกง่ายๆนะคะ กระปุกหนึ่งใช้ได้ก็เป็นเกือบ ห้าสิบครั้งอะค่ะ กระปุกนี้ก็ได้ไก่ใช้ไปประมาณ สามสี่ ครั้งได้ละ ก็ยังเหลือต้องเยอะแยะเลยค่ะ นี่นะคะ อีกทางเลือกหนึ่ง อืม หลอกผีก่อนนอน บ๊ายบาย แบตจะหมดแล้ว